สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Game of Thrones Kingsroad นั่นเอง เป็นเกมมือถือมาใหม่จากซีรีส์ดัง Game of Thrones นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันนะครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนะคือเกมนี้สามารถโจมตีได้แบบอิสระเลยนะครับมี combo ต่างๆให้เราได้กดกันด้วยนะครับมีแม้กระทั่ง skill ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับนะมีการบล็อกมีการแบบเล็งนะครับแล้วก็มีคล้ายๆแบบนี้ด้วยนะครับที่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรเรดาร์เอออะไรสักอย่างเนี่ยผมเรียกไม่ถูก อันนี้เปิดเหมือนไอตัวเนี้ยนะครับ Fast Travel นะครับนะคือมาหลายๆเกมก็คือเปิดเสาเหมือนเกนชินนะเดี๋ยวมันจะเป็นแผนที่แบบขนาดใหญ่แบบ Open World แบบนี้ท่านผู้ชมครับ นี่แผนที่ขนาดใหญ่แบบ Open World แบบนี้ คือมาแบบเจ๋งเลยนะตัวเกมอะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับเราจะแท็กไปที่ไหนนะครับแล้วเราก็ ใช้ตัวนี้ได้ไหมวะ Fast Travel นะครับ เนี่ยแล้วก็ทำการอ่า เราก็วิ่งนะครับเล่นไปเล่นมาเหมือนไอ้นี่เลยนะ <laughs> God of War ถือขวาน อารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่าเออถือว่าดีนะครับ อันนี้มาคุยอ่ามาคุย quest เฉยๆนะครับ แต่การเล่นจริงของเกมเนี้ยครับมันจะเป็นการเล่นตามตัว เนื้อเรื่องที่เป็น chapter ครับ อย่างผมลองเล่น chapter หนึ่งมาแล้วนะครับได้การต่อสู้หรืออะไรแบบนี้นะครับได้สู้กับพวกคนยักษ์นะ เออหนีพวก White Walker อะไรแบบนี้แล้วแต่ภารกิจนะแต่โทนภาพในเกมนี้มันจะออกแบบธีมมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นเมืองหิมะนะครับแล้วก็เราอยู่ที่ปราสาท Castle Black นะครับ ปราสาทมืดหรือปราสาทดำอ่ะในซีรีส์ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรละ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย ยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์
ได้ โอเค
First wights, now wildlings.
ไปข้างบนครับ
The watch is stretched too thin and needs luck for a reason.
เหมือนเราออก มาสำรวจนะครับ
Gotta find out why.
เปิด ก่อน ชืบมีอะไรวะ คืออะไรอ่ะ โอเค นี่ครับ
A wildling. They're tracking Gavin. He won't be alone. Best keep quiet.
มา ยิงไปเลย เรียบร้อย เรียบร้อย อ่ะโอเค เก็บของเรียบร้อยแล้ว นะ ค่อยๆนี่ไป เฮ้ยหมอบดิ เอาเฮ้ย เดี๋ยวต้องหมอบแบบเนี้ยแล้วผมไปกดโดนเขาเรียกอะไรนะ โดนปุ่มนะครับเราต้องแอบนะครับ นี่ครับ ซ่อนแอบเนาะ
Aye, but we're not going back till we're sure.
จะเข้าไปจัดการเขาได้ไหมเนี่ย
Find him for all we know.
There's two of them. If I can get close.
เดี๋ยวเราเข้าไป stealth เขานะครับ เราจะเป็น assassin ใช่ไหม
Any closer and he'll hear me.
เราจะเป็น assassin นะครับ เดินไปหนึ่งครับ เดินไปหนึ่งครับ มา stealth ก็มาว่ะ ไปทางนี้ครับ ผมไปกดผิดตอนแรกนะ ไปกดอันนี้นะ จริงก็ โอเค ปีนไหวไหมเนี่ย ปีนไหวไหมลูกพี่ โอเค อโดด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  โดดไป โหถลายว่ะ ไปครับ คือมันจะเป็นภารกิจให้เราเล่นแบบนี้นะครับ อันนี้เราอยู่ในอ่า guide chapter หนึ่งนะครับ คือที่ผมเล่นมาประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ก็ยังอยู่ในอ่าช่วง guide chapter เหมือนเดิมนะ บอกเลยว่าเกมดูดีนะครับ แต่เปิดให้บริการจริงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องแบบไปอะไรขนาดไหนหรือเปล่านะ เออ ถ้ามาแค่ skin ก็แจ่มเลยนะครับ แต่ว่า ชื่อค่ายเนาะ Netmarble นะครับนะ
Lark's driven Castle Black a dozen times. If they have her.
ก็รู้ๆกันอยู่นะครับศัตรูเต็มไปหมดเลย โอ้ my god ทำจังไดดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปก่อน โห จะ stealth ได้ไหมเนี่ย ทางนี้ก่อน เขาจะรู้ไหมเนี่ย เช็คก่อน
His fingers are all broken.
เขาจะรู้ไหม เนี่ย
They wanted him to talk.
แอบแอบเนี่ย เราแค่มาแค่นี้แหละท่านผู้ชมครับ ภารกิจเราแค่นี้ แต่ว่า เราไม่ใช่แบบนี้แล้วนะครับ มาสามว่ะ มีธนูหนึ่ง เอ้ย ธนู เอ้ย ไม่ใช่ธนูสิ อ่ะ เหลือสองละ น่าจะสบายสบายนะครับ ไม่เหมือนรอบแรกนะ หลบได้นะครับ มีกันนะ มีบล็อกอะไรแบบนี้นะ แล้วแต่จะเล่นนะครับ combo แบบสบายๆนะครับ skill มาละ โดนแน่ลูกพี่ เรียบร้อย skill มาละ มันแรงมากนะครับ พอกด skill ได้แล้วอะ equip เลย
You look like on the inside.
มา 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 ยังไงอะลูกพี่ ยังไงอะอ๋อ ไอตัวนี้ตัวระดับไอ้นี่เขาหรือเปล่าวะ ใช่หรือเปล่า ระดับหัวหน้าเขาอะทำไมมันแบบ มันดูแข็งแกร่งนะ ขนาดกด skill แล้วนะครับ เดี๋ยว เอช พี ไปก่อน เดี๋ยว เอช พี ก่อน น่าจะตัวนี้แหละที่ลุมยำเรารอบแรก เนี่ยขณะกด skill แล้วนะครับ เดี๋ยวเดนออกมาก่อน เดี๋ยวมันเรียกลูกน้องมันมา ทำการวิ่งนะครับ แล้วก็รอ cooldown skill แป๊บนึงนะครับ เพื่อดึงเชิงนะ ดึงเชิงไว้นะครับ รอ cooldown skill นะครับ สอง มาสิ เอา skill ใช้ไม่ได้ละ ไอตัว ไอนี่ไม่พอนะครับ แต้ม skill ไม่พอ อันนี้พอละ เรียบร้อยครับ โอ้โห
Finish it then.
โดนจัดการซะแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ
Last long with this lot.
แล้วก็ไปทำภารกิจอื่นเพิ่มเติมได้เลยนะ
Find her.
จริงๆก็สามารถไปเก็บลูกกระจอกเขาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกเหมือน skill tree ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับระบบอื่นๆภายในเกมอยู่ด้านขวาบนเลยนะครับ ก็จะมีพวก shop นะครับ เดี๋ยวจะมี Character Info นะครับ ข้อมูลตัวละครเนาะ อ่า Equipment นะครับ อุปกรณ์สวมใส่ แล้วก็ตัวนี้ skill นะครับ ที่เราสามารถทำการอัปเกรด แล้วก็เอาไปติดตั้งเพิ่มเติมให้ตัวละครเพิ่มเติมได้นะครับ มีแบบ Active กับ Basic นะครับ Basic นะครับ skill เนาะ อาจจะเป็น combo ต่างๆ ที่เราสามารถใช้ได้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีเหมือนคล้ายๆทักษะที่เป็น skill tree อะไรแบบนี้ก็ได้นะ เป็นการอัพ status เพิ่มเติมนะครับ มันจะแบ่งเป็นสายเนาะ Attack Defense แล้วก็ Support นั่นเองนะครับ สามสายเนาะ ส่วนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนู่นนี่นั่นนะครับ ยังไม่เปิดนะ มี Tutorial อื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับ มีระบบ Quest นะครับ มีระบบตัวนี้นะครับ ที่เป็น Achievement ต่างๆ ภายในเกมนะ มีปาร์ตี้ด้วยนะครับ เราสามารถตั้งตี้กับเพื่อนได้หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวตัวเกมก็น่าจะเปิดให้บริการภายในปีนี้แน่นอน วันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ